สวัสดีค่ะเซลนุ้ยสุดสวยค่ะ วันนี้มาพร้อมกับสายฝนเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับรุ่น Cab S นะคะ แต่งซิ่งแบบนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยก็จะไปส่งมอบนอกสถานที่กันนะคะ ก็ตอนนี้เจ้าของรถน่าจะพร้อมแล้วล่ะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราตามกันไปเลยนะคะ ว่านุ้ยไปส่งมอบที่ไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ บ๊ายบาย จ้าตอนนี้นะคะนุ้ยก็มาถึงสถานที่ส่งมอบรถแล้วนะคะ ก็มาพร้อมกับคุณลูกค้าเลยนะคะก็วันนี้นะคะน้องเมษานะคะก็ เดี๋ยวเรามาถามความประทับใจกันนิดนึงนะคะ ว่าวันนี้รู้สึกยังไงกันบ้างน้องเมษาคะวันนี้รับรถรุ่น Cab S หล่อๆคันนี้เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นดีใจค่ะ
ตื่นเต้นดีใจมากเนาะแล้วการบริการของพี่นุ้ยเป็นยังไงบ้างคะ
บริการดีค่ะประทับใจ
ค่ะก็พี่นุ้ยรับจองถึงที่นะคะ แล้วก็ส่งมอบรถถึงที่เลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะพี่นุ้ยนะคะ ในนามของบริษัทอีซูซุซอแสงมงคลนะคะ ก็ขออวยพรให้น้องเมษานะคะ ใช้รถคันนี้รวยๆเฮงๆนะคะ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ฝากแฟนเพจไว้ด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดตามโปรโมชั่นนะคะ กับนุ้ยได้ที่เพจนะคะ โปรโมชั่นอีซูซุ by นุ้ยสุดสวยนะคะ หรือโทรนะคะ 094-559-4156 ค่ะ Line ID nititsaya ค่ะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนพร้อมกับน้องเมษาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่งมอบรถกันต่อค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ